ก็ กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็พบกับช่อง ไม่ได้โม x2 เอ้ย x3 นะน้องๆนะครับ ทุกคนครับ ผมก็ <coughs> จะมาเล่นแรงนะครับแรงทีมนะ โอเคนะครับ เราก็จะมาดูส่วนกิจกรรมกันเลยนะ อันดับแรกนะครับผมก็จะเป็น ขี่มังกรนะครับ มาใหม่เลยนะ มีท่าด้วย นี่ท่าอยากเท่อะ แอนิเมชันนะฮะ นี่เปิดตัวนะที่เราเปิดตัว แต่อันนี้คือมังกรนะยังไม่ได้อัปเดตนะฮะ นี่ก็ส่วนกิจกรรมนะ ผมก็เหมา ผมก็เกือบเหมานะ นี่ก็ส่วนกิจกรรมนะ ก็ <coughs> มาใหม่นะ ก็มาจัดกันได้อะ อันนี้ก็ส่วนกิจกรรมลดราคานะครับ เสื้อ วินมอเตอร์ไซค์มาใหม่นะครับผม นะครับ โอเค ไม่มีอะไรพูดทำความเพลง แล้วผมขอเข้าไปเล่นกันเลย ไปเลย โอเค ก็มาแล้วหน้านี้ มาถึงหน้านี้แล้ว ผมจะพาลงเลยละกัน จุดที่ผมจะลงก็ตรงนี้แหละ คนเหมือนจะเยอะหน่อย มีอยู่สองคนน่ะ ตีหนึ่งก็ป่ะเนี่ย นายตีหนึ่งอะ มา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  เอากันเลย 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 ปึ๊บก็ได้อีกทีฮะ คนไม่ไหววะได้ไม่ไหว ไม่ไหวครับ ไม่มีปืนทุกคน ล้มหนึ่งนะ ล้มหนึ่งนะ ล้มหนึ่งเกือบตาย โอ้ ล้มหนึ่งเกือบตาย ล้มหนึ่งเกือบตายครับ เกือบตายนะ เกือบตายนะ ดีรอดมาได้ ห้าวจัด คนยังเถื่อน บอกเลย ตรงนี้ ไม่โดนเลยอะ เอาไหมเอาไหม ยิงไม่โดนเลยอะครับ ไม่ไหวแล้วเนี่ย เหมือนนี่มีนะ เอ้ย ล้ม โอ้ โดนหลัง โดนหลัง เฮ้ยวะ อะไรวะเนี่ย ช่วยได้ครับน้องๆ ช่วยด้วยครับเพื่อน ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ ช่วยหน่อยก็ดี เอาดี มีตั้ง500อ่ะ เกือบตายนะเพื่อนอ่ะ ช่วยหน่อยครับ ช่วยหน่อยครับ โหล เบอร์2โอเคนะ แต่เบอร์อื่นไม่โอเคนะ ช่วยได้ครับ ช่วยได้ครับ โอ้ ไม่ช่วยเลย บางคนอ่ะ เออ ของครับ ของครับ ของมาก เอาใหม่ เอาใหม่ เมื่อกี้ฟอร์ม เมื่อกี้วอร์ม <laughs> แพ้แบบรวดเร็วอ่ะ <coughs> เอาดีๆแล้วมา ตอนนั้นไม่มีปืน มันหลอย มันหลอย มันหลอยครับ มันหลอย เหี้ย มือถือหลอน ชิวๆครับ ชิวๆไป ไปไปไป เสียเวลามาก ไม่น่าเสียเวลากับเพื่อนคน โอ้ ยิงรถอีก สุดยอด เก้าอี้นะ อันใหม่แหละ หรืออันเก่า 400 เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อน เดี๋ยวเพื่อนว่า ไม่ตายอ่ะ ช่วยเพื่อนก่อน ช่วยเพื่อนก่อน เบอร์ไหนวะ ไอ้หลอนนี่ หลอน เอาเพื่อนไม่ช่วยอ่ะ เอา เอา ลดฮะ อย่างนี้ลดรัวๆฮะ ลดเรื่อยๆเลยฮะ โอ้โห ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ก็แค่นี้แหละครับ บ๊ายบายครับ จุ๊บหมวรักทุกคนครับ สวัสดีครับ